เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวโพดคั่วกันนะครับ เติมน้ำมันลงไปนะสองช้อน จากนั้นก็ เนยลงไปนะครับ นะประมาณประมาณสองช้อน แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายนะครับอีกสองช้อน กะนะไม่ได้เอาเยอะ เพราะว่าไม่ต้องการหวาน ต้องบอกว่าลองทำครั้งแรก นะครับ เพราะว่าทำจริงๆก็คือไม่เคยทำเลย คนให้ เนยละลายนะครับ เนยเราละลายนะครับ ก็เตรียมเอา ข้าวโพดใส่ จากนั้นก็ คนนะครับคั่วไปเรื่อยๆ อ่านะครับ เห็นว่าเริ่มแตกแล้ว โอเค เริ่มมีแตกแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดนะครับทำการปิด โอเค โอเค ช่วงนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะฮะ โอเค ก็พอได้ อันนี้เป็นผลงานนะครับ การทำครั้งแรก โอเคนะครับ